ลุงจอดลงมือแล้วลงมือบ่ทันได้บ่ทันได้ไหวอันท่านผู้ชมอยู่ไหมนะลุงจอด Erstmal guten Tag
Guten Tag. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุคนมาค่ะมากินข้าวน้ำพันได้ไหวท่านผู้ชมสิลงมือจังใดเนาะท่านผู้ชมสิโกรธเอาแล้วเนาะค่ะมาค่ะเพื่อนๆมานี่มากินข้าวน้ำของลูกจอดมีเอ่อมันฝรั่งเอ่อซุปเนาะค่ะเนาะ
Mhm. ฝรั่ง Mhm.
อืม ซุป
ฝรั่ง Eintopf, Bauereintopf.
พริกหวานแล้วก็มีเอ่อหมูบดไหมค่ะหมูบดไปอยู่มาผัดเนาะค่ะผัดใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็สิมันสิมีเครื่องปรุงสำเร็จเนาะค่ะเนาะสำหรับซุปนะของไปอยู่มีขนมเส้นค่ะเพื่อนนี่น้ำยาขนม เส้น
Fang schon an.
ยากุดาทิตนี่น้ำยาผสมเส้นแต่ว่าบ่มีลูกชิ้นตังเกอร์
Dann gleich aus. Ja, sieht auch gut aus, ne?
นะ เอาซุปอะ
Mhm.
บ่มีลูกชิ้นไปอยู่ใส่อันฮอทดอกเนาะค่ะเนาะใส่ฮอทดอกนะ
Mhm. แซ่บแซ่บครับ
แซ่บเนาะอร่อย
แซ่บแซ่บ
แล้วก็ของหวานก็มีสาคูเปียกค่ะมาค่ะบัดนี้เบิ่งเบิ่งขนมเส้นไปอยู่บักหลายเลย
แซ่บ
<laughs> ค่ะอืมโดนแล้วบ่ได้กินอันขนมเส้นน้ำยาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีกระชายนะ
Genommen? Was ist genommen?
ขนมจีนเอส
Genommen gehen.
อืมขนมจีนนูเด่นนะบ่มีกระชายแม่ไปอยู่เลยบ่ได้นะพอดีไปเห็นกระชายอันนิดนึงอยู่ในอันตู้แช่แข็งก็เลยมาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดแบบดิบๆ
Nudeln.
Willst du probieren?
Nein, aber hier ist immer die Süßigkeit aus einem Kippe. Mit einem Löffel.
อืม
Teilen wir uns immer den Löffel oder was?
เอ้ย Ja, schön.
Ah, alles schon da.
อืม
Mhm.
Hab ich schon alles.
<laughs>
โอ้ยขนมเส้นมันนะคะเพื่อนมันฮอทดอกนี่
Hotdog.
อืม
Wiener, Wiener Hotdog, Wiener Lascher.
น้ำแกงสีแดงๆไปอยู่ใส่พริกแกงน้ำมันค่ะเนาะใส่ลูกโดดพร้อมอืมแซ่บแซ่บ
Normal Wiener Wurst heißt das bei uns.
ฮอทดอกสักฮอทดอก
Hotdog ist anders.
ค่ะ ผักกะมีกะเอ่อกะหล่ำเนาะค่ะเนาะผักสลัดนี่อันสะระแหน่ไปอยู่เก็บมาจากสวนมันเนี่ยตะเลียดตัวมันสิตายแล้วค่ะมันหนาวฝนกาเด้
Unkraut.
<laughs> ลุงจอยใบหยาอยู่นายขายหุ้มก็ผักทั้งนั้นล่ะผักเซลลีกันนี้จากสวนเซลลีฝรั่งเนาะค่ะเนาะเอ่อ
Deutsche Sellerie.
ดอยดอยเซลลีนี่
Verlang Sellerie.
แล้วก็ผักอันซีเหล้านี่ก็ซื้อดอกค่ะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีผักอันในสวนแล้วเนาะค่ะเนาะมีแต่ซื้อแล้วตอนหน้าหนาวแล้วผักหอมเนาะค่ะเนาะมาค่ะอุ้ยหอมขนมเส้นแซ่บ
Die ist nur am Babbeln und ich bin schon satt.
Langsam เออทุกคนเอาปลาเป็นชา มาเด้อค่ะเพื่อนมากินข้าวนำกันกินขนมเส้นนำกันทุกคนเอาปลาเปิ้น Was du magst.
Keine Lust. Ich muss auch noch viel Arbeit, keine Lust.
<laughs> กินข้าวแล้วลูกจอนก็สิไปเฮ็ดงานกัน เห็นว่าโอ้ขี้คร้านเด้อากาศเย็นๆหนาวๆนะมิ ดิซึ เอฟ ซี ตก
Ich will mich sehen.
อืม
Arme alte kranke Mann.
<laughs>
<laughs>
อืม
Vielleicht zehn vor zwanzig Jahren, ja, aber jetzt. Verwelkt die Blume.
โอ้แซ่บค่ะเพื่อน กินลูกโดดไปลูกหนึงเผ็ดเด้ ชอบ
One.
ห่อนไหมล่ะ
Mhm.
อืม ไปอยู่ว่าเผ็ดลุงจนมาห่อนอีกแล้ว นะห่อนนะ นี่ชอบห่อน
One, ja.
อืม
Aber geht. Das ist Verlanghorn.
อืม อากาศครึ้มหนาวค่ะเพื่อน
Hm?
เนาะดูวิตเตอร์เบ็ดเตอร์
Gewitter nicht.
อืม
Nebel.
ไม่คืนอืม
Alles grau. Hm. Feucht. Feucht kalt.
อืม
Normal in die Zeit muss schon Schnee liegen, ne? War wie zu scharf.
อืม อืมแซ่บแซ่บค่ะเพื่อน
Sepp, sepp, kap.
<laughs> อร่อยอ่ะ
Verlang schmeckt's bei Ravi.
อืม
Mhm. Ravi kocht gut.
Ich hab Fisch, weißt du? Das ist Fisch.
Fisch?
Mhm.
Fisch mit Wurst? Naja.
Mhm.
Da hätte da Bällchen reingepasst, oder eine Fischbällchen.
Mhm. Fisch gekocht und dann gemacht mit, mit Chili, mit
So, Chili.
Mhm.
Wer guckt sich das an? Ne?
<laughs> น้ำยาปลาค่ะเพื่อนปลาแซลมอน
Ne? Immer schön, oder?
อือฮึ
Probieren.
อืม
Thai-Süßigkeit, ne?
อืมของหวานอืม
Nachtisch. Hongkong.
นี่ตัวสิชิมของหวาน ก็จะไปทำงานนี่ค่ะมันเป็นบ่กินหลายปุ่น ช่วงพักงานก็ ลุงจอยไปยังสิกินเนาะค่ะเนาะ
Was sind das für Kugeln?
ไปอยู่กับสิห่อ
Grieß oder Reisgrieß oder was sind das?
อืม Das ist von Reis, ja, ja.
Hm.
Reismehl gemacht, also.
Reismehl. Reismehlkugeln.
<laughs> สาคู
Sieht aus wie Fischeier.
สาคูเปียก
Fischeier.
<laughs>
Ja, Fischeier oder Froscheier.
สา ลูกจอยว่าไข่ปลาปะนะสาคูเปียก
Sakubia.
อืม
Fischeier.
เป็นว่าคือไข่ปลาปะนะไข่ปลาว่าซั่นนะ
Hm, aber gute Fischeier. Mmh, Sap, sap, gab. Süßigkeit, ich esse sowieso ganz süß. Mm. <laughs>
แซ่บ ลุงจอยมักกินของหวานเป็นว่าแซ่บนะ
Schmeckt gut.
อืมเนาะเออไม่พูดหรอกเนาะ
Mhm. Aber sieht aus wie Eier, ne?
กับข้าวของ กับข้าวลุงจอยป้าอยู่กับสิห่อให้เนาะค่ะเนาะห่อให้ไปเฮ็ดงานไหม
Frosch, Froschfleisch.
<laughs> ไข่กบไข่เขียดนะ ลุงจอยว่าคือไข่กบไข่เขียดนะ ไข่ปลาไข่อันกบไหม กูจักว่าไข่กบเด้อ ไข่สุดเอ่อไอ้ยาโฟฟรอชนะ
Froscheier, ne?
ฟรอชไอ้ยา
Sieht so aus.
อืมเนาะอืม
Weich. Und dann kommt Kaulquappe. Das ist aber kein Fisch, hä?
อื ม อืม
<laughs> Ja, bei dir weiß man nie.
เป็นแบบ ว่ามันเอาไข่ปลามาอันเฮ็ดของหวานดิบ่นะบ่แม่น <laughs> สาคูเปียก
Kopier.
อืม
Was kopier?
เนาะเออ
Ja, das reicht ja, da wird sonst schlecht.
อืม
Zu viel, weißt du.
แสดงว่าแซ่บค่ะเพื่อน ตักอีกแล้วแสดงว่าแซ่บเนาะ
Mhm.
อร่อยเนาะ
Sap, sap, kap.
อร่อย
Aloe, was Aloe?
เซบบิแซ่บแซ่บ
Aloe.
อืมอร่อย หลายอืม
Aloe Cup. Aber Sap, Sap, Cup besser, oder? Aloe Cup.
ยากันมาซาโซซากันโซซากันเลย
So und so.
อือ
Mhm. Aloe.
อือ ป้ายุก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาติดตามแล้วค่ะเข้ามารับชม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า
Good like a chair, good like a chair.
ค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
Ja, und bing, bing, bing.
ขอบคุณ
Alright, alright, alright.